สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำแฟนคลับ โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อยากถามทีมทนายว่า พวกท่านเคยเสียสละดูไลฟ์ดูคลิป ศึกษาพฤติกรรมของลูกความตัวเองบ้างไหม ว่ามีพฤติกรรมที่น่ารังเกียจยังไงบ้าง แล้วในฐานะที่ท่านเป็นทนาย ทำไมถึงไม่ตักเตือนลูกความของท่าน แล้วชื่อเสียงความน่าเคารพของท่าน ได้ถูกจำเลยสองผัวเมียคู่นี้ทำลายลงแล้ว ท่านรู้ตัวหรือยัง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า จริงด้วยค่ะ ไม่สำเนียกว่าตัวเองอยู่ในสถานะอะไร รัวๆทั้งผัวทั้งเมีย คนที่สนับสนุนคนมีคดีก็สมองไม่มีเลย ว่าสิ่งใดควรไม่ควร คุณพือใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ทนายเขามีหน้ามีตา ความเคารพนับถือทางสังคม มันไม่ให้เกียรติเขาเลย จริงด้วยค่ะ แม้นทนายคงหวังเพื่อขายสบู่ คุณพือใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า อิหลีอาย ความน่าเชื่อถือ ความนับหน้าถือตาทางสังคม ยอมแลกเพราะเมียขายสบู่ ทนายคงคิดจะทำให้จบจบไป ทำทำไป ตัดสินให้มันเข้าคุกเมื่อไหร่ เป็นอันว่าจบภารกิจฮะ แพ้ชนะ ทนายก็รับเงิน ครบไหมนอ ลูกความท่านไม่ได้น่ารักแสนดี อย่างที่ท่านเข้าใจเด้อ ฮ่าฮ่าฮ่า ดูไปดูไป อีกไม่นานก็จะไม่มีให้ดูแล้ว มันจะไปไหนละเฮีย ไปเที่ยวเกาะฮ่องกง คิดว่าจะไปเยี่ยมเครื่องประหารท่านเปาบุญจิน ต่อหน้าของทนายยังแสดงกิริยาแย่ ขนาดทนายปาล์มยังชักสีหน้าใส่ คุณพือใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า จริงมันไม่มีความเคารพให้ใครเลย สามารถทั้งคู่ เงินสำคัญกว่าชื่อเสียงศักดิ์ศรีมั้ง คุณพือใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า แทนที่บั้นปลายเกษียณบั้นปลายชีวิตความน่ายกย่องความนับหน้าถือตาทางสังคมที่สร้างมาจะเป็นความภาคภูมิใจไปยันลมหายใจสุดท้าย แต่หมดกันเละตุ้มเป๊ะเลย กี่คนแล้วที่ชิบหายเพราะมัน คุณพือใบหนาดได้ตอบกลับว่าจริงนะ ดูมันไม่เห็นหัวทนายเลย มันไม่ผิดแต่คนที่เข้ามาหามันแล้วยอมมันน่ะคิดสิคิดคิดได้ไหม ส่วนอีกโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ลงในกลุ่มอย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า อีกมุมจะจะถนนมันไง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า เขาไม่ถูกกันหรอ คุณพือใบหนาดได้ตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า อดีตยูทูบเบอร์ข้างไข่นั่นแหละ นิสัยไม่น่าให้ประกัน ชัดเจนมาก มันตั้งใจเหยียบเขาคักๆค่ะ ทำไมต้องถ่ายจำเลยด้วยถ่ายทำไม สันดอนอันธพาล แล้วโดนหรือยัง แล้วเหยียบโดนโดนทีนหรือยัง ให้โดนก่อนดี แล้วค่อยมาว่า แบบนี้หาเรื่องกันชัดๆเสียงนางเป็น ตั้งใจเจตนาเอาคลิปอีกมุมแจ้งความได้นะเพิ่มคดีให้มันอีก อันนี้ชัดเจนมากๆจงใจสุด นอกจากนี้นะคะท่านผู้ชม คุณพือใบหนาดยังได้หยิบยก เอาคลิปเก่า ช่วงที่ทนายรัชพลศิริสาคร ไปที่บ้านของนายชัยพล แล้วทนายรัชพลได้ถามนายชัยพลว่า มีประเด็นประเด็นที่นายชัยพลได้ตอบว่า คือตอนนี้นั้นมีกระแสที่หลายคนบอกว่า ตัวลุงพลนั้น จะบอกว่าความจริงนั้นไม่จำเป็นจะต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ไม่จำเป็นจะต้องพูดให้เหมือนกัน จะพูดยังไงก็ได้ ก็คือมันเป็นยังไง คุณพือใบหนาดจึงได้โพสต์ข้อความและหยิบเอาคลิปนี้มาโพสต์ ลงในกลุ่มอย่าหาทำ วี วี ไอ พี โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า มาย้อนฟังความแถ เรื่องความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกัน เพราะมันไม่ใช่บทสวดอิติปิโส ผมชาวบ้านธรรมดา ไม่มีนาฬิกา เลยพูดไม่ตรง คนเอาไปจับเป็นประเด็น ไอ้หว่องจอมแถ
ทอล์ก <laughs> คือ
ครับ
อยากถามในประเด็นเรื่องที่ว่า ตอนนี้มีกระแสที่บอกว่าเอ๊ะลุงพลเนี่ยบอกว่าความจริงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนกันก็ได้เนี่ยมันยังไง
ครับ อืม มันจะมีประโยคนึงนะครับ ประโยคนึงที่ อ่า มีพิธีกรชื่อดังที่ท่านพยายามไปพูดนะครับ
ครับ
ท่านพยายามไปพูดว่าเฮ้ยลุงพลเนี่ยพูด วกไปวนมาพูดไม่เหมือนเดิม
อืมอืม ครับ
พูดทีไรก็ไม่เหมือนเดิมสักครั้ง
ครับ
เพราะว่าการที่ คนเรา
ครับ
ที่บอกว่าความจริงไม่จำเป็นต้องพูด
เหมือนกันอืมครับ
เหมือนกันทุกครั้ง ความหมายของผมคือ
อืม
นะครับ ความหมายของผมคือ มันไม่ใช่บทสวด
อืม
บทสวดมนต์อิติปิโสหรือบทสวดนะโมตัสสะอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันเป็นคำพูดที่ตรงเป๊ะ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 
อ่าอ่ามันต้องเหมือนกันทุกครั้งอะนะอืม
ท่องกี่รอบเหมือนกันทุกครั้ง
อืม
นั่นคือข้อเปรียบเทียบที่ผมพูดผ่านรายการ
ครับ ครับ
แต่รายการเขามีเวลาจำกัด
ครับ ครับ
เราไม่ได้มีเวลาไปนั่งสาธยายหรือพูดอะไรที่มันเป็นเขาเรียกเป็นน้ำอ่ะ
ครับ ครับ
มันไม่เป็นชิ้นเป็นอัน แต่
ครับ
สิ่งที่ผมพยายามบอกว่า ความจริงที่มันเกิดในแต่ละวัน
ครับ
ที่มีการสอบเป็นสำนวนตอนนั้นณตอนนั้น
อืมครับ
วันนี้มีชุดเนี้ยมาสอบ
ครับ
บันทึกข้อมูลต่างๆไว้ปุ๊บ
อืมครับ
ผมกลับมาบ้านผมก็มาถามเลยเอ๊ะป้าแตนเราไปทำอะไรกันบ้างวันนั้นวันนั้น
ครับอืม
พอนึกขึ้นได้เออไอ้ตรงเนี้ยยังไม่ได้บอกนะ
อ่า
ผมก็ไม่บอกอ่ะอีกชุดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเขานำทีมมาสืบมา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 
อืม
ทำสำนวน
มันมีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมา
ใช่มันก็มีเนื้อหาเพิ่มขึ้นมา
อืม อืมครับ
ว่าเออช่วงเวลาเนี้ยเจอกับคนนี้อย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
ผมก็เติมเข้าไป
อืม
ผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะเอาไป
อืม
มาเทียบว่าเอ้ยมันพูดไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
เนี่ย
อืม
ไอ้ตัวนี้เป็นอย่างนี้ไอ้ตัวนี้เป็นอย่างนี้
อืมไอ้แล้วข้อเท็จจริงมันขัดกันหรือเปล่าอ่ะ
ข้อเท็จจริงไม่น่าจะขัดครับ แต่การที่มันจะขัดกัน
อืม
ก็เรื่องเวลา
อืม
ถ้าเวลาสมมุติว่า ผมบอกว่า
อืมครับ
แปดโมงสิบหกนาทีผมออกจากบ้านอย่างเงี้ยแปดโมงสิบหกนาทีผมออกจากบ้านจะไปจับ
ครับ
จี พี เอส อย่างเงี้ย
อืม
ไปถึงอ่ะที่ ที่สวนยางเนี่ย
ครับ
ไปเจอแม่น้องเนี่ย
ครับ
แปดโมงครึ่งอย่างเงี้ย
อืม
บางทีก็อาจจะลงไปแปดโมงอย่างอื่นอย่างเงี้ยมันไม่สามสิบ
อืม มันเป็นเวลาโดยประมาณใช่ไหม
มันเป็นการประมาณครับช่วงนั้นเป็นเป็นการประมาณทั้งนั้นเพราะถ้าเกิดลงเวลาเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
อืมครับ ครับ อืม
ก็เห็นไหมล่ะครับผิดนาทีมาจากไหน
อืม อืม
มันมาจากไอ้ลงเวลานี่แหละ
ครับ
แล้วผมเป็นคนชาวบ้านธรรมดา
อืม
ชาวบ้านธรรมดาที่เราไม่ได้มี นาฬิกานาฬิกาข้อมือไม่มีครับ
นาฬิกา อืมอืมอืมครับ
แต่ว่าการดูเวลาเนี่ยมันจะเป็นแค่
อืม
เวลาดูข่าว
อืมครับ
หรือเวลาที่เราอยากดูเวลาเท่านั้น
ครับ
เราถึงจะเป๊ะกับเวลา
อืมครับ
ทีนี้เขาก็เลยมาจับประเด็นเอาคำพูดเนี้ยผมไปเล่นกันผมบอกตรง
อืม อืมอืม
เยอะมาก
<laughs> ใช่ครับ
นะ พิษณุโลกก็ดังครับ
ครับอืม
นะ ทนายก็น่าจะรู้เพราะว่าอ้างพิษณุโลกคือใคร
อืมอืม อืมอืมอืม
นะน้องคนสวย
ครับ <laughs> เอ้ยมา
นะน้องเอาไปขำอยู่ตลอดเลย คือ
มาตาผมอีก
ไม่ได้แซวครับไม่ได้แซวแต่ว่า
เออเราต้องปิดแมสไหมเนี่ย
นะ
เราต้องปิดแมสไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเพราะว่า